สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนักเรียนของเรานะฮะทีมนะครับ สอบประเภทงาน
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้าง อยากถามความรู้สึกก่อนเลยอันดับแรกเป็นไงบ้าง
กับวิวครับเกือบไม่ได้บินเหมือนกัน แต่
<laughs> เกือบไม่ได้บินเพราะว่า
วีซ่าจะหมดครับแต่ว่าพอดี รายชื่อบินออกก่อน ก็คือแบบถ้ารอก็คือ
อ๋อ
มันก็ต้องมีหวังอะครับรออย่างมีความหวังก็คือ ยังไงขึ้นอยู่กับนายจ้างเนาะว่าจะรอเข้าตอนไหนก็คือแบบบางคนรอแล้วไม่ได้บินอย่างนี้
แต่ของเราเนี่ยของทีมรู้สึกว่าจะรอวีซ่าค่อนข้างนานมากเลยนะ
นานครับประมาณ
ประมาณเดือนกับกี่วันลองบอกเพื่อนดูสิ
เดือนหนึ่งกับ15 วันครับ
เดือนหนึ่งกับ15 วันนะครับ จริงๆเรื่องวีซ่ารอบของพวกเราเนี่ยเป็นรอบที่นานสุดแล้วนะ
ใช่ครับนานครับ
นานนานมากนานจนแบบว่า นานจนแบบ พี่เปรมต้องรับสายเราตลอดอ้าวไม่ใช่ <laughs> อ่ะล้อเล่น
เอาเรื่องจริงพูด
เออ อ่ะนิดนึงนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับพี่เปรมดูแลนักเรียนทุกคนเท่ากันตอนที่มาส่งนักเรียนรอบที่แล้วมีเข้ามาถามหลายคนว่าของหนูแบบนี้ผิดปกติหรือเปล่าพี่เปรมก็ตอบว่าอุ้ย แบบเนี้ย ของนักเรียนเนี่ย1 เดือนกับ7 วันยังน้อยอยู่ นะครับแต่โดยส่วนมากรอบที่แล้วคนรออนุมัติเยอะนะ
ใช่เยอะ
ครับ นะ ทีนี้ก็ บอกเพื่อนๆหน่อยว่าตั้งแต่ช่วงที่เราเรียนไปจนถึงสอบเนี่ย มาใช้เวลามากน้อยแค่ไหน
ช่วงเรียนใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เรียนมาจบมาแล้วก็รอสอบในรอบินเนี่ย ใช้เอาความเป็นจริงจาก
ตั้งแต่
เคสของเราเลย
ตั้งแต่เรียนมาก็คือต้นปีปีที่แล้วครับต้นปีเลยก็คือกว่าจะได้สอบก็มาก็เกือบ เกือบเกือบปีใหม่อะครับช่วงธันวาครับผมมาเริ่มสอบช่วงอุตสาหกรรมก่อนอย่างแรกก็คือสอบไม่ผ่านก็เฟลแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ครับผมก็สู้สู้ต่อมาสอบ
อือหือ อือหือ
ก่อสร้างต่อก็คือผ่าน
อ่าฮะ
แล้วก็มารอได้สัญญาจ้างเดือนที่สองครับได้สัญญาจ้างเดือนที่สองก็ มีรายชื่อตรวจประวัติเลย
อือหือ
ก็คือไม่รอไม่เกิน15 วันครับมีรายชื่อตรวจประวัติผมก็ไป เรียนจะบินก่อนแล้วก็ไปตรวจประวัติแล้วก็ยื่นวีซ่าแล้วก็รอมาเกือบ3
อืม อือหือ
เดือนแล้วครับ
อ่า
ก็ได้บินพอดีวีจะหมดแล้ว
<laughs> อ่ะฝากบอกเพื่อนๆคนที่ รอนายจ้างเข้ามาคัดเลือกยิ่งวันนี้วันที่2ของรอบอุตสาหกรรม จะถูกนายจ้างเลือกเสร็จก็คือวันที่23อ่ะอวยพรให้เพื่อนๆที่ดูคลิปเนี้ยแล้วก็กำลังรอนายจ้างเลือก
<laughs> อ๋อ
อวยพรให้เพื่อนๆหน่อยฮะ
ก็ขอให้ได้ขอให้โดนครับก็ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงครับดวงของเราแล้วก็ความหวังของเราด้วยว่าอย่ายอมแพ้สู้ต่อไป วันนี้เราไม่ได้วันหน้าเราก็ต้องได้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเรียนของเรานะครับโรงเรียนสอนภาษาเกาหลีโกโกโคเรียนรังสิตนะครับคุณทีมก็ เป็นที่ภาคภูมิใจมากแล้วก็ซัมโฮเนี่ยรอบนี้บินตั้ง
11 คนนะ
11 คนเยอะมาก
ครับ
ก็คือบินครั้งเดียวได้เพื่อนพร้อมไปทำงานเลย
ครับได้เพื่อนพร้อมกัน
นะครับ อย่างน้อยๆตอนนี้เราก็มีแก๊งซัมโฮเยอะเลย
ครับ
แล้วก็นักเรียนของเราโกโกโคเรียนรังสิตยังมีซัมโฮอีก ที่รอเดินทางนะครับ ก็ขอให้ นักเรียนนะครับเดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็ไปถึงเกาหลีแล้วสิ่งที่พี่เปรม แนะนำก็คือมีอย่างเดียวครับเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับพี่
อ่ะโอเค
ครับ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าไปถูกต้องตามกฎหมายอย่าลืมไปกับ EPS
ครับ
Thailand โอเคแล้วเจอสาระดีๆแบบนี้กับผมพี่เปรมแล้วก็วันนี้อยู่กับ น้องทีมนะครับที่สุวรรณภูมิมาโอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ทีมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ